ผู้รู้หรือกิริยาที่รู้ รู้แจ้งเนี่ยถูกบัญญัติว่าเป็นวิญญาณนะแล้วผู้ที่รู้วิญญาณอีกทีเนี่ยถูกบัญญัติว่า ผู้ยึดติดหรือสัตตานัง ดังนั้นเราต้องพูดศัพท์ให้ตรงกับพระเจ้าซะก่อนไม่งั้นตัวเราจะสับสนเองไงเพราะว่าพอเรามีแต่คำว่าผู้รู้อ่ะแล้วเมื่อกี้ผู้รู้เป็นวิญญาณแล้วตกลงผู้รู้เกิดดับหรือไม่เกิดดับมันก็จะงงเองไงอ่าว่าสิ่งที่ไม่เกิดดับเนี่ยนะที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยพระองค์เรียกมันว่าสัตว์สัตว์มีความพอใจในวิญญาณมันน่ะรู้วิญญาณหรือยึดวิญญาณก็ เราต้องคุยใหม่ไงเราต้องคุยด้วยศัพท์ใหม่ใช่แล้วมันมันทำอะไรกับวิญญาณมันมีฉันทะราคะนันทิตัณหาฉันทะคือพอใจราคะคือกำหนัดนันทิคือเพลินตัณหาคือความอยากในวิญญาณพระองค์ใช้คำว่าวิญญาเนโยฉันโทโยราโคยานันทิยาตัณหาตัตระสัตโตตัตระวิสัตโตตัสมาสัตโตติวุจติอ่ะโยมลองดู keyword ตรงนี้นำมาให้ละ <coughs> วิญญาณโยเนี่ยแปลว่าใดนะฉันทะคือพอใจ ความพอใจอันใดโยนี่ก็แปลว่าใด ยานี่ก็แปลว่าใด นะราคะกำหนัดนะ นันทิคือเพลินยาแปลว่าใดตัณหาคืออยากความพอใจอันใด ความกำหนัดอันใดความเพลินอันใด ตัณหาอันใดความอยากอันใดที่มีอยู่ในวิญญาณตัตระสัตโตแปลว่าการติดแล้วตัตระวิสัตโตแปลว่าการคล้องแล้วตัสมาแปลว่าเพราะเหตุนั้นเพราะฉะนั้นนะวุจติแปลว่าเรียกว่าหรือกล่าวว่าสัตโตติแปลว่าผู้ยึดติด เนี่ยแล้วผมก็ไล่ทีละตัวจริงพระองค์ก็ไล่จากรูป โยฉันโทโยราโคยานันทินาตัณหาในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารแล้วก็ในวิญญาณการติดแล้วการคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตตานังสัตโตติศัพท์ที่ผมใช้มีคำว่าสัตตะหรือสัตตาหรือสัตโตหรือสัตตานัง แยกต่างหากจากขันธ์ห้าไหมอ่าไปดูพระสูตรนี้พระองค์บอกว่าพระองค์กำลังอธิบายอุปทานกับสิ่งอันเป็นที่ตั้งของอุปทาน อุปทานแปลว่าความยึด พระองค์บอกว่าอุปทานคืออย่างหนึ่ง สิ่งอันเป็นที่ตั้งของอุปทานคืออย่างหนึ่งแต่อุปทานก็ไม่ได้มีในที่ไหนนะนอกจากขันธ์ห้า สิ่งอันเป็นที่ตั้งของอุปทานคือขันธ์ห้าอุปทานคือฉันทราคะท่านบอกดังนั้นอุปทานคือฉันทะบวกกับราคะพอใจและกำหนัดคืออุปทานเป็นอย่างหนึ่งสิ่งอันเป็นที่ตั้งของอุปทานเป็นอย่างหนึ่ง อุปทานคือฉันทราคะสิ่งอันเป็นที่ตั้งของอุปทานคือขันธ์ห้าอุปทานก็ไม่ได้มีในที่ไหนนอกจากมีในขันธ์ห้านะดังนั้นอุปทานกับขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเดียวกัน พงบอกแล้วอุปทานคืออย่างหนึ่งขันธ์ห้าคืออย่างหนึ่งถูกต้องไหมตอนเนี้ยพูดแค่ว่ายึดกับสิ่งที่ถูกยึดใช่ไหมแต่ยังไม่พูดว่าใครยึดนะอ่าอีกช็อตหนึ่งนะ อ่าตอนนี้พูดอาการยึด กับสิ่งที่ถูกยึด แต่ยังไม่ได้พูดว่าใครมีอาการนั้นใช่ไหมอ่าอ่ะจำดีๆนะ จากนั้นเชื่อมตรงนี้ก่อน พระองค์บอกว่าสังโยชน์ และสิ่งอันเป็นที่ตั้งของสังโยชน์ พระองค์บอกว่าสังโยชน์ คือฉันทราคะสิ่งอันเป็นที่ตั้งของสังโยชน์คือขันธ์ห้า สังโยชน์ก็ไม่ได้มีในที่ไหนนอกจากมีในขันธ์ห้าเมื่อสังโยชน์คือฉันทราคะเมื่อกี้อุปทานก็คือฉันทราคะอุปทานกับสังโยชน์ตัวเดียวกันไหม ตัวเดียวกันเพราะมันแปลว่าฉันทราคะเหมือนกันถูกต้องไหมและมันมีในขันธ์ห้าเหมือนกันด้วยใช่ไหมอืมสังโยชน์แปลว่าเครื่องร้อยลัดหรือการผูกติดดังนั้นมันสังโยชน์ในขันธ์ห้าก็คือมันร้อยลัดกับขันธ์ห้าซึ่งเมื่อมันแปลตัวเดียวกันกับอุปทานอุปทานแปลว่าความยึด ยึดขันธ์ห้าหรือร้อยลัดขันธ์ห้าอันเดียวกัน ดังนั้นขณะที่ร้อยลัดหรือยึดคือพอใจและกำหนัดคือฉันทราคะอ่าถูกต้องนะอ่าจากนั้นพระองค์ก็ มาบอกว่าความพอใจอันใด ราคะอันใดนันทิอันใด ตัณหาอันใดที่มีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือตัวนี้อ่าการติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยพงเรียกมันว่าสัตว์ เห็นนะแต่นั้นพระองค์เฉลยเฉลยตัวนี้ละตัวที่มันกำลังมีความพอใจในสิ่งนี้เพราะทีแรกบอกความพอใจ กับสิ่งอันเป็นที่ตั้งของความพอใจคนละตัวกันใช่ไหมแต่ยังไม่ได้บอกว่าใครมีอาการพอใจอ่ามาบอกในพระสูตรนี้พระสูตรที่ตรัสกับราธะที่ราธะถามว่าสัตว์คืออะไรเมื่อพระองค์บอกตรงนี้เสร็จแล้วพระองค์ก็เลยอุปมาให้เปรียบเหมือนกุมารหรือกุมารีน้อยๆที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ตราบใดที่เขายังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเขาย่อมอาลัยย่อมเสียดายใช่ไหมถ้าเรือนน้อยพังเขาเสียใจไหมเสียใจเพราะเขามีฉันทะความพอใจในสิ่งนี้ใช่ไหม แต่เมื่อใดที่ฉันทะราคะนันทิตัณหาในเรือนน้อยๆนี้หมดไปแล้วกุมารกุมารีย่อมไม่อาลัยไม่เสียดายใช่ไหมในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเหล่านั้น เขาย่อมเลี่ยรายกระจัดกระจายเรือนน้อยๆนั้นด้วยมือและเท้าของเขาพระองค์บอกเธอจงเรี่ยรายกระจัดกระจายขันธ์ห้าให้ถูกวิธีจงทำลายขันธ์ห้าให้ถูกวิธีนั่นแสดงว่าพระองค์กำลังเปรียบขันธ์ห้ากับเรือนน้อยๆใช่ไหมแล้วเปรียบสิ่งใดก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่เรือนน้อยๆว่ากุมารกุมารีใช่ไหมและตัวเชื่อมคือฉันทะราคะนันทิตัณหาใช่ไหมที่มีอยู่ในกุมารกุมารีใช่ไหม อ่าดังนั้นกุมารกุมารีมีอาการฉันทะราคะนันทิตัณหา ในสิ่งนี้ และถ้าฉันทะราคะนันทิตัณหานั้นดับเย็นคือนิพพานกุมารกุมารีก็ไม่อาลัยขันธ์ห้าใช่ไหมอืมงั้นกุมารกุมารีก็เป็นกุมารกุมารีที่มีวิชาแล้วอวิชชาหมดไปแล้วเพราะฉันทะราคะนันทิตัณหาก็คือตัวอวิชชานั่นเองไม่รู้ไม่รู้จึงยึดถ้ารู้ก็ไม่ยึดอืมนี่ไงและผู้เจ้าเนี่ยบอกขันธ์ห้าเนี่ยคือสังคตะหรือสังคตาธาตุซึ่งเป็นธาตุที่ใหญ่ที่สุดสังสารวัฏทั้งระบบเนี่ยถูกเรียกด้วยคำคำเดียวว่าสังคตาธาตุ